สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมเข้าแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันที่หกเดือนหกปีหกหกนะครับผม เบิ้ลไปเลยนะให้มันเบิ้ลไปเลย ถ้าเบิ้ลก็ห้าห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เด่นนะครับห้าเจ็ดมากับหนึ่งสามสี่แปดนะครับห้ามาห้าเจ็ดครับห้าหนึ่งครับห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด เจ็ดมาเจ็ดหนึ่งครับเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปด หลักร้อยฮานอยวันนี้นะครับร้อยสามครับสามห้าเจ็ดครับสามห้าหนึ่ง สามห้าสาม สามห้าสี่ สามห้าแปด สามเจ็ดหนึ่งครับสามเจ็ดสามสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดแปดนะครับ เน้นสามชุดไปที่ ห้าเจ็ดครับห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สามห้าเจ็ดนะครับผมสามห้าหนึ่งแล้วก็สามเจ็ดหนึ่งสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ วันที่หกเดือนหกนะครับ ปีหกหก ก็ ขอโชคดีครับ